ชาวเน็ตชื่นชมไรเดอร์สู้ชีวิตค่ะนอกจากสู้ชีวิตและสู้ทางเข้าบ้านลูกค้าด้วย
ครับ
จริงเหรอ
ยังไงอะทางลูกค้ามันลำบากเหรอ
ทางเข้าบ้านลูกค้านี่สุดยอดอ่ะยังมีอย่างนี้อยู่หรอนี่นะคะ
ค่ะ
ก่อนจะส่งของให้ถึงมือลูกค้าเนี่ยลำบากแค่ไหน ก็จะไปให้ถึงมือลูกค้าให้ได้คุณผู้ชมลองดูค่ะ
เออ
ทางไม่ยากนิดนึงนะครับพี่นี่ไม่ยากอะไรไงฟันกิ่งไม้ตลอดทาง
โอ้
ทางไม่ยาก
เดี๋ยวนะ
โห
มีลูกค้าบอกว่าทางเข้าบ้านยากนิดนึงนะคะพี่ไม่เรียกว่าไม่นิดหนึ่งนะเนี่ย
ฮะ ไม่ยากนิดนึง ยากเยอะเลย
เข้าบ้านยังไงก่อน
อ๋อใช่เหรอเนี่ยทางเข้าเหรอเนี่ยโอ้ยเต็มไปด้วย
เออ
ค่ะ
ป่ารกทึบนะคะแล้วก็มีต้นกระถินล้มขวางปิดกั้นเส้นทางอยู่หนุ่มไรเดอร์ก็ไม่หวั่นค่ะพี่ก็ถือมีดไปฟันกิ่งไม้ที่ขวางถนนอยู่ด้วยนะคะเปิดทางให้คนอื่นด้วยจะได้สบายหน่อยไรเดอร์ที่ตามมาข้างหลังๆสบายและอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
บรรยายความในใจด้วยว่าโอ้ลูกค้าบอกทางจะยากนิดนึงนะคะพี่ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่ไลน์แมนไม่มีคำว่าลำบากอันนี้นะคะเป็นคำโพสต์อยู่ใน
นี่
Facebook นะคะแล้วก็แฮชแท็กแค่นี้จิบจิบคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สู้ๆนะไลน์แมนฉันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะไร
เออ
ค่ะ
อย่างนี้แล้วก็มีภาพแชทระหว่างลูกค้ากับไรเดอร์ฝั่งไรเดอร์ก็ถามลูกค้าไงว่าที่อยู่ตรงตามหมุดหรือเปล่าครับลูกค้าตอบกลับมาว่าใช่ทางเข้าลำบากหน่อยนะ
ค่ะ อืม
อืม
<chuckles>
<laughs> ลำบากจริงๆค่ะเอ้าพี่ท่านนี้นะคะขอชื่นชมนะพี่ปิยะต่อมสูงเนินค่ะเป็นไรเดอร์ออกมาเปิดใจบอกว่า
อืม
ทางเข้าลำบากก็แปลกอยู่เหมือนกันใน GPS เห็นเป็นทางปกติอะแต่พอตาม GPS ไปเฮ้ย
เออ
ใช่เหรอเนี่ยเป็นป่าขนาดนี้กิ่งไม้มันเอ็นล้มจากฝนพัดไงคะ
ค่ะ อ๋
เออ
นี่เคลียร์ทางฝ่าเข้าไปจนสุดท้ายส่งถึงมือลูกค้าเป็นที่พอใจนะคะเ
อ
ครับ
ดี๋ยวฟังกันหน่อยค่ะพี่ปิยะเชิญค่ะ
ค่ะ
ว่าลูกค้าปรากฏ พอเราไปถึง ทางเข้าอ่ะ มันจะรกๆหน่อยวันนั้นแล้วฝนมันตกตอนเช้าวันนั้นเข้าไปก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือมีแต่ต้นไม้ ลูกค้าซึ่งลูกค้าบอกก่อนหน้านี้แล้วครับว่าทางเข้าลำบาก ผมก็เอะใจว่ามันจะลำบากได้ไงมันมีทางรถเข้าไปอยู่มันต้องส่งลูกค้าอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเราไม่ไปมันก็เข้าไม่ได้ครับเราก็ต้องไปส่งให้ได้
อืม
นี่เป็นไงคะ
อืม ค่ะ
ไรเดอร์สู้ชีวิตนะคะเส้นทางนี้เห็นไว้เป็นป่ารกทึบมีกิ่งไม้ล้มขวางถนนกิ่งไม้มันเอ็นล้มทุกครั้งเลยที่เกิดลมแรงกับฝนตกช่วงนี้บ่อยครั้ง
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ตอนแรกถ้าเป็นเราคงถอดใจนะนี่ใช่ทางไหม GPS ผิดแน่เลย
อยากจะรู้ว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยเป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่หรือเปล่าทางเข้ายังขนาดนี้ถ้าหากว่าเขาสู้ชีวิตขนาดนี้อย่าลืมกดให้คะแนน5ดาวกับพี่ไลแมนเขาด้วยเป็นขวัญและกำลังใจ
เออ
ค่ะ
มีช่องเล็กๆให้กดทิปด้วยให้ทิปไปสักหน่อยก็ดีนะคะ
ค่ะ
เป็นคนที่ฝ่าฟันจริงๆ
ค่ะ
ฟันทุกอย่างที่ขวางหน้าและเข้าไปส่งของ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม